สวัสดีค่ะ วันนี้เซนก็จะมาบอกเคล็ดลับความขาวในปี 2020 เดือนเมษายนนะคะ ก็อันนี้ก็จะมา รีวิวครีมนะคะ ในการ ทาผิวของเราที่มันจะทำให้ขาวขึ้นนะคะ เซนทา ครีมนี้ร่วมด้วยแล้วก็กักตัวอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะคะ มันก็เลยขาวขึ้นกว่าเดิมนะคะ ไม่รู้นะเซนคิดว่ามันไม่ขาวนะคะ แต่ว่าทุกคนนะคะ ที่เจอเซนนะคะ แล้วก็ทักเซนว่าเฮ้ยเซนขาวขึ้นขาวขึ้นนี่นะคะ นี่นะคะ ในช่วงกักตัวก็จะผิวประมาณเนี้ย นะคะ แล้วก็ในช่วงปิดเทอมนะคะ ก็จะผิวประมาณนี้ไม่ สำหรับเซนนะคะ มัน ก็ ไม่ได้ขาวแบบเยอะขนาดนั้น นะคะ วันนี้ เซนขออนุญาตบีบครีมแล้วเซนก็วางกล้องไว้กับบนขานะคะ วันนี้เซนก็จะมา ให้ดูว่าเนื้อครีมของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ กลิ่นมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเซนเอาให้ดูเลยเนาะ ใช้ครีมนี้แล้วก็ขาวขาวจริงๆนะคะ เขา ในตัวครีมเขาบอกว่า ในหน้าปกครีมเขาบอกว่า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ พื้น อะไรวะ พื้น บำรุงผิว สว่างกระจ่างใสจะขาวขึ้น ในเวลา 2 สัปดาห์นะคะ นี่ มันจะขาว จากดำมันจะเป็นขาวประมาณนี้เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ สามารถไป ซื้อกันได้นะคะ มีทั้งที่วสันต์แล้วก็เซเว่นอีเลฟ เซเว่นทั่วประเทศนะคะ เนื้อครีมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวฉันจะเกลี่ยให้ดูนะคะ นะ นี่นะ ฉันจะเกลี่ยนะคะ นี่นะคะก็ เกลี่ย นะคะ มันก็จะเกลี่ย เสร็จไปแล้วมันก็จะผิวประมาณเนี้ย นะคะ ผิวอีกข้าง ที่ทาแล้ว ข้างที่ทาแล้ว กับข้างที่ ยังไม่ได้ทานะคะ สำหรับคลิปนี้เซนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย